หบบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
คือเราเล่นมุกหรือเปล่า เราพูดนะที่นี้เลยว่าเราปิ้นกันจริงๆนะครับ คือพวกเราสองคน
ปิ้นสดสด
จะไม่เหมือนน้องไรอัน
ใช่
น้องไรอันนี่ร้องเยอะแค่ไหนก็จะไม่ปิ้น
ใช่
ปิ้นดิถามดิคนไปดูแบบปิ้นโอ้ยปิ้นทะลักเลยล่ะ
อะไรนะ
คือ
เสียงพิณครับแหม แดนเซอร์ของผมนี่ไม่ได้เลยฮะ นะจ๊ะ
นี่เขาปิ้นไม่ได้เลย
อันนี้เพลงช้าข้างถนนนะเพลงนะ
ฮะ
มีเพลงช้าด้วยนะ
เพลงช้า
เพลงช้ามีสิ
เพลงช้าโอเค
มีใช่ไหมฮะ
อ๋อเพลงนี้งั้นเอาใจพี่คนเมื่อกี้แล้วกัน
อัลบั้มจบไปแล้วสองนาที
อ่า
ลูกทุ่งเล่นท้าย
ครับ
ช็อต feel
ครับ
ช่วงนี้เราแบบช้าแล้วก็เดี๋ยวไปเร็วต่อ
ครับ
ช้าข้างหนึ่งนาที
ครับ
ครับ
ดื่มน้ำหน่อยนั่งหลังมา เอามาด้วยนะ
เจ็บแล้วเนาะครับ
ขอเสียงคนอกหักมางานนี้หน่อยได้ไหม
เจ็บแล้วนออย่างนี้แล้วนอ โทรบอกว่าไปแทรกโทรมาวุ่นวายแฟนเก่าก็คือแฟนเก่า รักแท้มันกินบ่ได้ เจ็บจนน้ำตาไหล เมื่อได้ฟังคำบอกกล่าว
กลายเป็นตาที่เจ้า เขาเลิกกันแล้วเข้าใจบอกฟังบอกอย่าคิดล่วงเกิน ช่วยออกจากชีวิตเขาไป สักที มีแค่ใจหน่อยไหมอ่ะ
แค่ใจ จะเอาอะไร เอา เอา เรายังออก เยอะ
เขา เขาที่ เบบี้โด เบบี้โด มีแค่ใจ จะเอาอะไรสู้เขา เขา เรายังมองไม่เจอ คนบางคน ทิ้งกันก็พอเลยเธอ เธอ จ้าเธออย่าเพิ่ง ทิ้งกัน บอกเขาไว้ก็ต้องเสียเขาบอกให้ของเขาต้องมาสนใจ อยากขอร้องเข้าใจกันสักวัน คือ เขา มันถูกทิ้งกันมา เจ้าเขา มันทิ้งมันมาเศร้า เจ็บเขา เขาเอา เรามันแค่ตัวเปล่า อย่าไปสู่เขาให้เสียเวลา